สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปบดสุคู่สุขุนมาพบมาพอกับกินง่ายสไตล์ยายน้อยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยายน้อยจะพาอ่า เอฟ ซี มาเฮ็ดห่อหมกหัวปีใส่ไก่ค่ะ มาเด้อจ้ามื้อนี้ยายน้อยจะพาเฮ็ดห่อหมกหัวปีใส่ไก่แซ่บๆเลยค่ะ นี่ค่ะยายน้อยจะใส่โครงไก่เด้อค่ะเด้อยายน้อยซื้อโครงไก่มาเนี่ย ยายน้อยจะยายน้อยจะพาใส่ เฮ็ดห่อหมกหัวปีใส่ไก่เนาะค่ะเนาะยายน้อยก็เว้าแล้วเว้าอีกเว้าแล้วก็ลืมเด้อยายน้อยก็เด้ มาจ้าหลังจากหลังจากยายน้อยอ่าสับไก่แล้วเนาะค่ะเนาะ สับไก่แล้วแล้วก็หั่นหัวปีแช่น้ำเกลือเนาะค่ะเนาะ น้ำเกลือ แล้วก็มะนาวค่ะผสมกันแช่แล้วเราก็สับลงไปในน้ำเสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นมาใส่ อ่าตะแกรงเฮาไว้เนาะค่ะเนาะ ทีนี้ยายน้อยจะพามาปรุงรสจ้ะ มาปรุงรสอันนี้เฮาค่ะ อันนี้หั่นเป็นตะไคร้ เป็นตะไคร้เป็นข้าวเบื่อเป็นบักพริกเนาะค่ะเนาะ ยายน้อยปั่นไว้จ้ะ เขาก็จะเอาลงใส่ไปในไก่เขาค่ะ ใส่ไปแบบนี้เลยจ้ะ เสร็จแล้วก็จะใส่เกลือนิดนึงเนาะค่ะเนาะ ใส่เกลือไปนิดนึง เขาปรุงเสร็จแล้วเขาก็ต้องซีมอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ นิดกับนิดหลายเติบ <laughs> กระโบนิดปานใดค่ะนิดหลายเติบค่ะ อันนี้เป็นชูรสจ้าใส่ชูรสลงไปค่ะ ชูรสเขาก็ใส่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเขาก็บ่ได้ใส่หลายมากมาย อันนี้จะเป็นรสดีจ้า ใส่รสดีลงไปจ้า นี่ค่ะ รสดีก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะเพราะว่ามันหลายค่ะหัวปีซี่หัว หัวปีซี่หัวเขาก็จะใส่หลายเด้อันนี้จะเป็นน้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะใส่น้ำปลาร้านำจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ น้ำปลาร้าเขาก็ใส่ซ้ำนี่พอ น้ำปลาจ้ะ โอเคทีนี้เราก็จะมา คลุกกันเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายน้อยใส่ถุงมือก่อน ใส่ถุงมือเสร็จแล้วเราก็จะคลุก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 ค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนผสมเนาะค่ะเนาะจะเป็นใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดกับใบแมงลักเดี๋ยวเราใส่ใบมะกรูดลงไปก่อนจ้ะใบแมงลักเดี๋ยวเราค่อยใส่ทีหลังใบแมงลักยายน้อยใส่ตู้ไว้ทีนี้ตู้ของเอ่อตู้ยายน้อยมันเย็นจัดมันก็เลยซ้ำแต่บ่เป็นหยังค่ะใส่ได้ค่ะ ตู้มันตู้มันซ้ำ ตู้มันเป็นตู้สองชั้นมันก็เลยเย็น แหงนี่ค่ะ เราก็ขยำไก่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขยำไก่ให้เข้าเนื้อเข้าหนังซะก่อน ส่วนผสมก็มีแค่นี้แหละจ้ะ ขยำใจไก่ให้เพิ่นเข้านั่นเสร็จแล้วก็ ยายน้อยก็จะเอาไอ้หัวปีใส่ค่ะ หัวปียายน้อยแช่น้ำเกลือน้ำมะนาวไว้จ้ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่เสร็จแล้วเราก็คลุกนะคะเนาะ คลุกไปสักพักหนึ่งแล้วก็นั่นเสร็จแล้วก็จะใส่ไข่เนาะค่ะเนาะใส่ไข่น้ำจ้ะ เมนูนี่ก็ต้องใส่ไข่น้ำ เฮ็ดห่อหมกหัวปีใส่ไก่น้ำยายน้อยแซ่บๆเลยมื้อนี้ยายน้อยใส่โครงไก่เด้อ โครงไก่แต่ว่าอ่าค่อนข้างเนื้อหลาย ยายน้อยใส่โครงไก่สองโครง ใส่โครงไก่สองโครงจ้ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนาะเดี๋ยวยายน้อยคลุกก่อนแล้วจะมาเบิ่งกันต่อ หลังจากยายน้อยคลุกได้ที่แล้วยายน้อยก็จะใส่ไข่เนาะค่ะเนาะ ใส่ไข่แล้วก็จะใส่ใบแมงลักจ้ะ ยายน้อยจะใส่ไข่ประมาณสามหน่วยค่ะนี่ค่ะ ทุบไข่ลงไปเลย ใส่สามหน่วยพอจ้ะ สามหน่วยหรือสี่หน่วยก็แล้วแต่เฮาจ้ะแล้วแต่เฮาสิใส่ เฮาอยากให้เพิ่นข้นหลายเฮาก็ใส่หลาย สามหน่วยพอบ่ถ้าสามหน่วยพอเฮาก็พอจ้ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็คลุกต่อ คลุกเสร็จแล้วเราก็แตะเบิ่งเนาะค่ะเนาะแตะเบิ่งความนัวความจางความเค็มเพิ่น ว่าเพิ่นพอดีบ่นะคะฉะนั้นเสร็จแล้วเรายายน้อยก็จะใส่ใบแมงลักลงไป ใบแมงลักเพิ่นซ้ำตู้เย็นจะบ่เป็นหยังค่ะ เพิ่นกินได้อยู่ ซ้ำตู้เย็น พอนั้นเสร็จยายน้อยก็จะคลุกคลุกให้เข้าที่เข้าทางเสร็จแล้วก็จะไปห่อหมกห่อใบตองเนาะค่ะเนาะ วิธีห่อหมกหัวปีจ้าห่อหมกหัวปีใส่ไก่ค่ะ สูตรยายน้อยยายน้อยจะเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะเนาะแต่สูตรคนอื่นยายน้อยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดเนาะ สูตรไผสูตรมันเด้อแซ่บไผแซ่บมันจ้า นี่ค่ะ <coughs> แล้วก็คลุกไปเลย ใส่ไข่แล้วคลุก จ้ะ พอบ่ละไข่เฮาถ้าบ่พอก็ใส่ไปอีกหน่วยหนึ่ง ใส่ไปสี่หน่วยเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ใส่ไปสี่หน่วยเลย เพราะว่าไข่เพิ่นอันนั้นไข่ค่อนข้างหน่วยน้อยนี่จ้ะ เสร็จแล้วเราก็คลุกอีกรอบ คลุกให้เพิ่นเข้าที่เข้าทางให้เพิ่นเข้ารสชาติเพิ่นเข้ากัน วิธีห่อหมกหัวปีแซ่บๆจ้านี่ อืมแซ่บแน่นอน เอฟ ซี ผู้ใดอยากกินเจอกันหลังหลังห้างพาราไดซ์เด้อตอนเล่นตอนบ่ายเด้อ ตอนบ่าย ยายน้อยเสร็จไวยายน้อยก็ไปไวจ้ะ มื้อนี้มีห่อหมกหัวปีใส่ไก่แซ่บๆ เอฟ ซี เพิ่นเรียกร้องถามหามันบ่ค่อยมีหัวปีจ้ะหาหัวปีบ่ค่อยได้นี่จ้ะเสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะไปห่อกันเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วยายน้อยก็จะพาไปห่อ ไปเตรียมใบตองห่อกันเลยจ้า ไปยายน้อยพาไปห่อเนาะ มาจ้าทีนี้หลังจากยายน้อยเตรียมใบตองแล้วเนาะค่ะเนาะ ยายน้อยเตรียมห่อหมกแล้วแล้วยายน้อยก็ไปเตรียมใบตองจ้ะ เพราะว่าใบตองยายน้อยบ่ได้ตากแดดก็เลยต้องได้เอาไปเผาไฟ ทีนี้ก็จิมายายน้อยก็จะมาพาห่อค่ะ ใส่ไก่หลายๆเลยจ้ะมื้อนี้จ้ะแซ่บๆเลยจ้ะนี่ค่ะ ห่อใหญ่ๆเลยเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ พริกค่ะ ต้องใส่แค่สองสั้นก็พอเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ต้องใส่แค่สองสั้นก็พอ ไม่ได้ใส่หลาย เดี๋ยวยายน้อยจะคาดกลางนิดหนึ่งจ้ะ เสร็จแล้วนะ ตองเพิ่นอยากสั้น ตองเพิ่นสั้นก็สิบ่งามปานใด นี่ค่ะ นี่จ้า เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายน้อยหาตะไคร้ก่อนเด้อตะไคร้มาตัดก่อน มาแล้วจ้า ส่วนสิเข้าที่เข้าทางกับวุ่นวายได้หน่อยนึง <laughs> นี่ค่ะเขาก็สิมาตัดนะคะเนาะ ตัดให้เพิ่นงามค่ะนี่ค่ะ ตัดจังซี่จ้ะ ตัดเลยแล้วเขาก็ตั้งใส่ซึ้งเขาค่ะ ส่วนสิเข้าที่เข้าทางกับวุ่นวายได้หน่อยนึง ตองเขาก็จะคุ้ยกันนะคะเนาะคุ้ยซ้ายคุ้ยขวา คืออย่างเอาห่อแหนมมาเลยจ้ะ ห่อหมกหัวปีแซ่บๆกันเลย แซ่บสุดยอด ใส่ไก่ หน้าตาออกมาก็สิประมาณ เวลาเราพับเราก็จะพับ นะข้างนี้คือกันค่ะ นี่จ้ะ นี่ค่ะเนาะพับแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้ ใส่คาดกลางเพื่อจะได้แข็งแรง นี่จ้ะ เอาไม้จิ้มฟันขัด งามบ่งามบ่นี่จ้า บางทีใบตองเพิ่นก็บ่ค่อยงามค่ะ ใบตองบ่ค่อยงามกะ ถ้าบ่แน่ใจเราก็เซ็ตอีกสั้นรอบหนึ่งค่ะเนาะ เซ็ตแล้วก็เซ็ตอีกรอบหนึ่งจ้ะถ้าบ่แน่ใจ หัวปีใส่ไก่ค่ะแซ่บๆยั่วๆเลย มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี ผู้ใดอยากกินก็ได้ เจอกันหลังห้างพาราไดซ์เด้อจ้ะตอนเย็นตอนบ่ายจ้า นั้นเสร็จแล้วก็สิใช้เวลานึ่งประมาณสี่สิบนาทีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ใช้เวลานึ่งประมาณสี่สิบนาที เดี๋ยวน้อยเฮ็ดให้เบิ่งซ้ำนี่ก่อนเด้อ เดี๋ยวนั้นเสร็จจะหยุดคลิปไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันสิยาวเกินไป เดี๋ยวมาเบิ่งตอนท้ายจ้ะ เดี๋ยวยายน้อยพามาเบิ่งตอนท้ายอีกเทื่อหนึ่ง หยุดคลิปไว้ก่อนเนาะ ใกล้สิเสร็จแล้วจ้า ใกล้สิเสร็จแล้ว หิวข้าวเลยได้พี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย สิบเอ็ดโมงแล้วยายน้อยยังบ่ทันได้กินข้าวเทื่อยายน้อยตื่นมายายน้อยก็เฮ็ดน้ำอัน หมูพวงเนาะค่ะเนาะหมูพวงมื้อนี้หลายจ้ะมื้อนี้ยายน้อยเฮ็ดหลายเลยจ้ะหมูพวง พอนั้นเสร็จแล้วก็มาเฮ็ดหมกหัวปีโตค่ะบ่ทันได้กินข้าวเลยจ้า เป็นแม่ค้านี่ก็จังซี่แหละเนาะอันนี้จับขึ้นมาจังซี่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ พอเวลานั้นเสร็จแล้วเราก็หัก หักเข้าไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ข้างนี้ก็คือกันค่ะนี่ค่ะตองนี่มันเป็นตองที่เราเอาไปนาบไฟเนาะค่ะเนาะ ตองที่เราเอาไปนาบไฟมันก็เลยนิ่ม ถ้าสมมุติว่าเราบ่นาบไฟเราก็ตากแดดเนาะค่ะเนาะ ตองไปตากแดด ใส่คาดกลางจ้าใส่คาดกลางแล้วก็ไม่จิ้มฟันขัด นี่ค่ะ ใส่จิ้มฟันขัดแบบนี้ ออกมามันก็จะสวย นี่จ้ะ งามๆเลยค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว ยายน้อยขออนุญาตหาใบตองแป๊บหนึ่งก็เลยได้หยุดคลิป จ้ะ ใบตองขึ้นน้อยเนาะค่ะเนาะใบตองน้อยเขาก็จะ ซ้อนกันแบบนี้จ้ะสามอันเลย โอ้ยท้องห้องโคกคากโคกคากแล้วหิวข้าว โอ้หมกนี้เป็นหมกนี้เป็นหมกสุดท้ายเลยค่ะ เป็นผู้ใดสิโชคดีเนาะหมกนี้เนาะ เอฟ ซี ผู้ใดสิโชคดีเนาะหมกนี้ใหญ่ขนาดเลย <laughs> หมกสุดท้ายจ้า สงสัยอัน แม่ค้าเสียไว้กินเองแล้วเด้อหมกนี้ใหญ่ขนาด นี่จ้ะเราจะใส่ไปแบบนี้เลย ตองสองสั้นเนาะค่ะเนาะ คันจะเฮ็ดสองห่อก็กระเทินจ้ะ คันจะเฮ็ดสองห่อก็กระเทิน อันนี้ก็เลยเฮ็ดห่อเดียว เป็นบ่คะ เอฟ ซี เป็นบ่ นี่ค่ะ เพราะว่าใบตองเพิ่นนั่นเฮาเอาไปนาบไฟค่ะ ไปนาบไฟเสร็จแล้วเพิ่นก็จะนิ่มพอเพิ่นนิ่มจะเฮาพับไปทางใดเพิ่นก็จะไปเนาะค่ะเนาะบ่คือส้ม ถ้าห่อส้มนี่ ตองนี่เราต้องห่อสดจ้ะ ห่อแหนมมันเฮาเฮาห่อใบตองสด แต่ถ้าห่อห่อตุนห่อห่อหมกนี่เฮาต้องใบตองเฮาต้องตากแดด คันบ่ตากแดดก็ต้องอันเอาไปลนไฟเนาะค่ะเนาะ นี่จ้าเสร็จแล้วจ้าโอ้ยห่อนี้ห่อสุดท้ายใหญ่ขนาด พอนั้นเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไป ไปข้างไฟกันค่ะ นี่จ้าเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เอ้ยเป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่มาเด้อมาเด้อไปยายน้อยพาไปข้างไฟจ้ะไปใส่ไฟกันเลยกันเนาะค่ะเนาะ ข้างไฟใส่เตากันเลยจ้าทีนี้ก็จะมารอเบิ่งอ่า ตอนมันสุกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยายน้อยนึ่งไปใช้เวลาประมาณจักสี่สิบนาทีเด้อจ้าพี่น้อง เอฟ ซี จ้า ได้สิบเจ็ดห่อค่ะได้สิบเจ็ดห่อทีนี้ใส่สั้นเดียวบ่ได้เนาะค่ะเนาะใส่สั้นเดียวเพิ่นก็จะคับแคบไปแล้วยายน้อยก็เลยใส่สองสั้นค่ะ นั่นเสร็จแล้วก็มาท่าเบิ่งตอนที่เพิ่นสุกเนาะค่ะเนาะ เราจะนึ่งไว้ประมาณอ่า ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีพู้นละจ้ะ ให้เลยค่ะถ้าเบิ่งตอนสุกเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มากินน้ำยายน้อยแซ่บๆเลยจ้า หลังจากที่เรานึ่งห่อหมกเราสี่สิบนาทีแล้วเนาะค่ะเนาะ ประมาณสี่สิบนาทีกว่าๆเกือบชั่วโมงแล้วได้ เออเอาให้แน่ใจพูดแหละถ้าบ่แน่ใจก็ย่านบ่สุกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะมาเบิ่งกันเลยค่ะว่าหน้าตาว่าหน้าตาเป็นจังไดออกมาแล้ว แทนแทนแทน ว้าว ว้าวร้อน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  ไปจ้ะไปเบิ่งกันเลยค่ะทีนี้ค่ะสุกแล้วเนาะไปเบิ่งกันเลยจ้า ไปเบิ่งกันเลยจ้าแซ่บๆกันเลย เดี๋ยวยายน้อยจะพาไปเบิ่ง ไป สุกแล้วหน้าตาสิออกมาเป็นจังไดเป็นตาแซ่บบ่เนาะค่ะเนาะ หลังจากที่เฮานึ่งเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งกันเลยจ้าเดี๋ยวยายน้อยจะแกะให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ว่าหน้าตาเป็นจังไดเป็นตาแซ่บบ่ห่อหมก หัวปีใส่ไก่ยายน้อยจ้า แท่นแท่นแท่น มารับซุมน้ำกันเลยจ้า ว้าว ว้าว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 เดี๋ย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 ว แท่นแท่นแท่น ว้าวเป็นตาแซ่บขนาดเลย อืม แซ่บจ้าแซ่บจ้า แค่นี้เด้อจ้าพี่น้องป้องปายจ้าคลิปนี้ก็จะบ่มีหยังมากมายเนาะค่ะเนาะยายน้อยพามาอันพามาเบิ่งพามาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อจ้ะเพราะว่ายายน้อยฟ้าวเฮ็ดของขายเนาะค่ะเนาะเฮ็ดของไปขายจ้ามื้อนี้ค่ะเที่ยงแล้วจ้ะ เสร็จนี้แล้วก็ยายน้อยก็จะไปผัดไส้ปอเปี๊ยะแล้วก็จะนึ่งข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะถ้า เอฟ ซี ผู้ใดอยากกินก็เจอกันหลังพาราไดเด้อจ้ะตอนบ่ายจ้า แค่นี้เด้อจ้ะ พี่น้องปองปายวัดสักครู่สักคนว้าวห่อหมกหัวปีใส่ไข่เฮา ใส่ไก่แล้วก็ใส่ไข่ค่ะ แซ่บจังซี่เลยบ๊ายบาย